คือเอางี้ตอนนี้อัปเดตข่าวล่าสุดนะคุณผู้ชมมีหมายจับสีกากอฟแล้วนะ
จับไปเถอะผมก็รอมานานแล้วคือมันต้องมีพระคุณเจ้าสักรูปครับผมก็ภาวนาหลายรอบแล้วพระทั้งอดีตพระถ้าองค์ไหนมั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์ถูกหลอก ติดต่อผมหรือทนายผมมาได้ผมยินดีช่วยเหลือท่านแต่ในทางกลับกันฉันใดก็ฉันนั้นหากท่านรู้ตัวยอมเองหรือว่าสมัครใจเนี่ยก็ไม่ต้องมาติดต่อผมนะครับผมไม่ช่วยท่านผมพูดตรงๆแต่ท่านมั่นใจว่าบริสุทธิ์หรือถูกหลอกถูกวางยาหรืออะไรก็แล้วแต่ ทนายผมยินดีช่วยท่านเพราะว่าผมอยากให้เขาถูกดำเนินคดีถ้าไม่มีใครยอมเป็นเจ้าทุกข์สักคนหนึ่งเนี่ย่
แต่นี
ก็
หลายข้อหาแล้วค่ะ
ดีนะฮะ
อันนี้หลายข้อหาแล้วตอนนี้มีหลายข้อหานะคะที่สีกากอบโดน
สาธุสาธุเพ ราะ ถ้าผมกลัวจริงๆถ้าเกิดมีพระเป็นอย่างนี้กันมากๆรวมไปถึงมีสีกาอย่างนี้เป็นมากๆเนี่ยตายผมก็คง
วงการสงฆ์ระส่ำใหญ่นะครั้งนี้นะเอาพูดตรงๆ
เดี๋ยวผมจะตั้งนิกายเองแล้วเป็นนิกายอาจารย์เบียร์แล้ว
<laughs> นี่ใกล้
ผมโยน
อย่าหาทัวร์
นี่หาชัวร์
ทัวร์ให้อาจารย์เบียร์เลยผมจะไปอยู่นิกายอาจารย์เบียร์แล้วเป็นแบบเนี้ย
นี่คุณผู้ชมแล้วก็ยังมีพระที่สึกแล้วนะแต่ทางมหาเถรสมาคมยังไม่ยืนยันสถานะเนื่องจากยังไม่เจอตัวมีพระราชรัตนสุธี
อันนี้หายตัวไปพักใหญ่แล้วฮะ
นะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะจังหวัดพิษณุโลกอันนี้สึกแบบไม่มีพิธีสึกเงียบๆสึกแล้วสึกแบบไม่มีพิธีสึกแบบเงียบๆ
สึกแล้วเหรอวันนี้สึกแล้วเหรอ ผมยังไม่เห็นภาพนะผมเห็นภาพคนเดียวก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรที่
อันนี้เป็นข่าวมานะคะเป็นข่าวมานะคะอันนี้ข่าวมาเฉยๆอาจารย์แล้วก็บอกว่าเปย์เงินเดือน 35,000 ถึง 40,000 บาทด้วยซื้อรถเบนซ์ให้ด้วยนะเกี่ยวข้องกับสีกาก็แบบนี้แต่ยังไม่มีการรายงานยอดเงินที่ชัดเจนนะคะมาพระอีกรูปหนึ่งดร.พระมหาธิวากรดีไพรเจ้าวาดวัดใหญ่จอมปราสาทเลยนะ จังหวัดสมุทรสาครอันนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันการลาสิกขานะคะแต่ก็
แต่หายตัวไปนานแล้ว
หายตัวแล้วก็งดจัดเวียนเทียนกันไปเลยแหละนะคะแล้วก็ออกจากกรุ๊ปไลน์ไปด้วย
คือเนี่ยคือต้องเรียนตรงๆว่าท่านมหาธิวากรก็ทำตัวประหลาดถ้าท่านทำตัวปกติหายไปเงียบๆไม่มีปัญหาหรอก
อืม
คนบ้าอะไรอยู่ๆลายวัดของตัวเองอะ
อืม
ออกจากกรุ๊ปลายวัดของตัวเองคนมันก็สงสัยคนมันก็แห่แตกตื่นคือถ้าท่านไปเงียบๆมันก็ไม่มีปัญหาท่านเล่นแบบ ออกจากกรุ๊ปลายวัดแล้วพระลูกวัดอะไรโยมเยิมมันก็ทยมเขาตกใจกันหมดดิแล้วแบบทุกคนเขามา
เออ
standby รอเวียนเทียนก็ไม่ปรากฏตัวไม่มีใครสั่งงานเพราะไม่มีใครสั่งงานงานมันก็ล่ม
อืม ค่ะ อืม
เนี่ยถึงบอกว่าเนี่ยอันนี้คือพลาดถ้าอยู่นิ่งๆปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วก็หาหลักฐานไปยื่นกับตำรวจแล้วก็จบ
โอ้แต่ นิ่งยังไงล่ะมีหลักฐานโอนเงินกับสีกาขนาดนี้โอนให้สีกา 357,500 บาทสีกาก็โอนให้ 1,176,740 บาท
ถ้าสีกาก็ให้เงินเยอะกว่าเนี่ยผมว่ามันก็ยังมีทางสู้
เออ
แต่อันนี้คือพลาดเองของพูดตรงๆคือถ้าความรู้สึกผมนะถ้าเอาจากคดีเงินทอนวัดในอดีตมานะถ้าสีกาจ่ายเข้าวัดเยอะกว่ายังไงก็รอดแต่ถ้าตัวเองอ่ะจ่ายให้สีกามากกว่า
อืม อืม
เงินเข้าเนี่ยอันนี้มีปัญหา
เออ เออเออเอออันนี้น่คิดอันนี้น่าคิด
แต่อันนี้ อันนี้คือโลกผม
น่าจะมาปรึกษาก่อนเนาะน่าจะมา
อันนี้โลกอันนี้ผมบอกเลยอันนี้คือโลกแล้วไปแล้วไงแล้วหนีไปแล้วไงแล้วออกจากกลุ่มไลน์อีกโลกเข้าไปอีกคงจะ
เออ ไม่รู้ไปตามเส้นทางธรรมชาติหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้แต่อันนี้คือผมบอกเลยท่านดร.ทิวากรเนี่ยอันนี้คือโลก
ลำบากแล้ว มาพระเทพ
ปวรเมธี
ปวรเมธี นะคะรองเจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาส
สึกเหรอ
สึกแล้ว
ฮะ จริงเหรอ อ้าวสึกก็สึกอ่ะ
เป็นข่าวนะอันนี้ข่าวอันนี้ใช้คำว่าเป็นข่าว
อันนี้ก็น่าตกใจสำหรับผมว่าเขาเป็นรองอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยฝ่ายบริหาร เป็นรองอธิการบดีใหญ่จบปริญญาสูงแล้วก็ดูแลเรื่องงานการศึกษาระดับอุดมศึกษาของคณะสงฆ์
คือถ้าเป็นจริงแล้วเกี่ยวข้องกับสีกากอฟจริงๆอันนี้แสดงว่านางจ้องแบบตำแหน่งใหญ่ๆหมดเลยนะ
ก็ตั้งใหญ่ก็ที่ล้มกันไปก็ตำแหน่งใหญ่ๆ
ตำแหน่งใหญ่ทางนั้นที่สึกกันไปเนี่ยใหญ่ตอนนี้มาลุ้นดีกว่าว่าจะมีชั้นพรหมชั้นสมเด็จหรือเปล่าผมพูดกันอย่างนี้เลยอันนี้ผมพูดตรงๆคือ
โอ้ ยังเหลือไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ผมว่าทุกวันนี้ใจเป็นห่วงนะว่าวันหนึ่งถ้าเปิดมาเจ้าประคุณสมเด็จรูปนั้นหรือเปิดขึ้นมาชั้นพรหมรูปนี้ผมว่าโอ้ย
มันยังขาดอีก2ตำแหน่งเนาะพรหมกับสมเด็จยังไม่มี
เพราะตอนนี้ ทำลงมาจนถึงชั้นสามัญยันพระครูโดนกันหมดแล้ว
โดนกันหมดแล้ว
เหลืออยู่2ตำแหน่งที่ยังไม่โดนก็คือ
สองตำแหน่งใหญ่ข้างบน
สมเด็จกับชั้นพรหมที่ยังไม่โดนกลัวว่าจะโดนเพราะว่าตอนนี้
โอเค
บรรดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวเนี่ยล้วนแต่มีเจ้าอาวาสเป็นชั้นพรหมทั้งสิ้นก็ไม่รู้ว่าจะมีเส้นทางการเงินไปหาท่านเจ้าคุณพรหมเหล่านั้นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ